นี่คืออาการต้นนะคะ อาการต้นที่ระบบรากไปไม่ได้นะคะ ดินแข็งนะคะ เพราะว่าแปลงนี้ก็เป็นไร่อ้อยที่ปลูกก่อนหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะ ดินแข็งระบบรากไปไม่ได้ สิ่งที่เราจะช่วยเขานะคะ ขั้นตอนที่ 1 พรวนดินนะคะ เอาระบบออกซิเจนลงระบบรากนะคะ พรวนดินก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ ตามด้วยการละลายเม็ดปุ๋ยนะคะ สัดส่วนนะคะ น้ำนะคะ 20 กิโลนะ เอ้ย น้ำ 20 ลิตรเลยค่ะนะคะ ใส่ปุ๋ยลงไปประมาณครึ่งกิโลถึง 1 กิโลละลายนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ราดที่โคนนะคะ ราดที่โคนเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ไม่เกิน 1 สัปดาห์ค่ะ แค่นี้นะคะ อย่าไปใส่เยอะนะคะ มะเขือพวงเขาไม่ได้กินปุ๋ยเยอะนะคะ มะเขือพวงกินปุ๋ยไม่ได้เยอะนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือการช่วยเขานะคะ แล้วก็จะทำให้ยอดแตกแขนง ทีนี้ถ้าใครไม่มีเม็ดปุ๋ยนะคะ ก็ใช้ตัวบอนโนกับบอนโนพัทอย่างละ 3 ช้อนในน้ำ 20 ลิตรราดตรงโคนตรงนี้เลยนะคะ นี่คืออาการของดินทรายที่เป็นดินแข็งกระด้างนะคะ พืชทุกชนิดถ้าเจออาการแบบนี้ ไม่ใช่แค่มะเขือพวง คือยอดไม่เดินอ่ะ ปลูกยังไงก็ไม่มียอดอ่ะนะคะ ก็คือเนี่ยคือการช่วยเขาพรวนดินออกซิเจนลงระบบราก จำไว้นะคะ พืชทุกชนิดถ้ารากฝอยไม่เดินไม่ต่อยอดจะไม่มีทางเกิดยอด ฉะนั้นการต่อยอดก็คือการเอาออกซิเจนลงระบบราก เพราะออกซิเจนนะคะ รากเมื่อโดนออกซิเจนจะเกิดการต่อรากฝอย ถ้ารากมายอดจะมานะคะ นี่ก็เป็นทักษะที่มาแนะนำกันนะคะ นี่เป็นแปลงของพี่น้องเรายังไม่ปรากฏชื่อ <laughs> เดี๋ยวให้งามก่อน <laughs> เดี๋ยวให้งามก่อนจะบอกนะคะ เราจะมาติดตามกันค่ะ
เองอ่ะผมบ่อึดงานเฮ็ดอยู่แล้ว แต่ผมอ่ะต้องการให้พี่น้องมีงานเฮ็ดให้ลูกให้หลานอยู่บ้านมีงานเฮ็ดเพราะว่ารายจ่ายมันมีซุมื้อแต่รายรับ มันบ่แน่นอนจักมื้อ
คันเพิ่นได้ขายเทื่อแรกเพิ่นสิสามัคคีกันเบิ่งซอยอ้ายดอก ซ้ำว่าตัวนี้เฮ็ดไว้เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
เออ
ที่ปลูกกันอยู่เทิงๆอ่ะปลูกมันอ่ะ
เออ
เดี๋ยวก็เปลี่ยนใจครับมันสิขึ้นอยู่กับผลงานที่ผมเฮ็ดไปแล้ว
โอ้ยอ้ายเฮ็ดถือเฮ็ดสบายมากเลยนี่
มันค่อยบ่นั่นตอนเนี้ยผมยอมเป็นคนบ้าครับ
<laughs> แล้วผมก็จะกลายเป็นคนบ้าที่มีความสุขและมีตังค์
เรียน
ที่สำคัญนะคะ คิดเพื่อพี่น้องญาติพี่น้องโอ้ความคิดนะคะ พี่น้องขานะคะ เนี่ยความคิดรายได้มารายจ่ายมาทุกวัน
ครับ
รายได้มันรอรายปีไม่ได้เนาะพี่เนาะเออต้องมีรายเดือนแหละเนี่ยค่ะทำง่ายๆนะคะ
ครับ
เนี่ยคือดินมันแกงด้างรากมันไปไม่ได้เพราะรากไปไม่ได้ยอดมันไม่เดินนะคะ นี่เลยหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้
โอเค
พรุ่งนี้เสร็จ
จัด
คนละแถวละแถว
เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
มาถึงครึ่งตรงนี้
นี่ขนน้ำทีละ1,000 ลิตรมาลดเลยนะนี่ไอ้ยาคนบ่มักก็คือสีเศร้าและล่ะ เนาะ
ครับเกิดว่ามาเบิ่งอีกรอบนี่ถ้ายังเหลียงๆอยู่แบบ
โอ้ย ตอนนี้ซื่นใจก็บักแข่งหลายค่ะ นะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง
อยู่หั่นละ
เนี่ยคือที่ทำที่เจาะไว้นะคะ บาดาลก็มีแต่ยังไม่มีเวลานะคะ โอ้ยขึ้นมาหมดแล้วค่ะ ขึ้นหมดแล้วนะคะ นี่รอดรอดรอดแล้วนะคะ นี่เป็นแปลงที่โหดมากเลยนะคะ มาทุกโรค ดินแข็งนะคะเกิดจากเชื้อราที่ปลูกอ้อยเดิมด้วยนะคะ นี่คือแปลงแบบว่า แปลงไม่ยกล่องเลยนะคะ ไถปลูกเลยนะคะเนี่ย นะคะ คือแปลงสเปะสปะว่างั้นเถอะนะคะ ตรงนี้นะคะ เจอด่านหมดทุกด่านแล้ว นะคะ แล้วก็พอมา ปลูกนะคะ มันไม่เดินรากไม่เดินนะคะ ประมาณเกือบ2 เดือนไม่ไปไหนมาไหนเลยนะคะ พอเอาตัวปุ๋ยเม็ดนะคะ ที่ปุ๋ยกิโลเราเนี่ยนะคะ มาละลายแล้วก็ราดนะคะ โอ้ตอนนี้นะคะ ประมาณอาทิตย์กว่านะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะทรงต้นผุดขึ้นมาแล้วนะคะ แตกแขนงออกมาหมดแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ห่วงแล้วค่ะ ไม่ห่วงแล้ว ดูนะคะ <laughs> เอาอ้อยออกก็ปลูกเลยนะคะ เนี่ย ขุดปลูกขุดปลูกเลยนะคะ เนี่ยนะคะ รอบๆนี้อ้อยเลยค่ะ เนี่ย แปลงนี้เอาอ้อยออกก็ปลูกอีกนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ให้กำลังใจนะคะ สวนที่เจอปัญหานะคะ สวนนี้คิดว่าปัญหาเยอะสุดละก็ยังรอดนะคะ นี่เลย นะคะ
ถ้ามัน
ติดตามผลนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้
ได้เนี่ย
ติดตามผล วันนี้เจ้าของสวนเปิดตัวได้หรือยังคะ วันนี้เจ้าของสวนเปิดตัวได้หรือยังคะ
เปิดได้แล้วครับ
ท่านรองสัมภาษณ์สิท่านรอง
วันนี้ผมไม่อายแล้วครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ผมอาย
พี่ดอนเล่าให้ฟังหน่อยแปลงนี้มันเป็นยังไงตอนแรกๆเลย
เพราะปลูกตอนแรกอ่ะ
เออ
เราเข้าใจผิด
ค่ะ
ว่าปลูกแล้วก็คือแล้วไปรด
ค่ะ
แต่ว่ามันบ่แม่นในความคิดของเขาอ่ะคือปลูกแล้วคือสิให้มันแล้วมันบ่แม่นเนี่ยเขาต้องรดน้ำพรวนดินเพราะปลูกตอนแรก้อ่ะขาดความเข้าใจว่า
ค่ะ โอ
น้ำอ่ะเราลดแค่พอให้มันกินพอแต่ที่ไหนได้
ค่ะ
ตอนเราปลูกตอนแรกเราขยำให้มันเป็นตม
อื
เป็นตม
ม
แล้วไปทีเนี้ยน้ำเราไม่พอ
อืมอืม
ดินมัน เลยแห้ง
ไม่ร่วนซุย
ครับรากมันก็ไปไม่ได้
เออ
ไม่เดินต่อ
ครับมันก็เลยดูแบบ
ค่ะ
ขาดอะไรสักอย่างอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้พอฟังประธานหมวยพูดให้ฟัง
พอเข้าใจแล้วปั๊บมาทำตามปุ๊บ
มาทำแล้วเป็นไง วิธีการยังไงนะเล่าให้ฟังใหม่หน่อย
วิ
test คุณ test ลูกศิษย์ก่อน <laughs> วิธีการแรกพวน
ธีการก็คือ เขาใส่ปุ๋ย
<laughs> ค่ะ
ใส่กระกิ่งแต่ถ้าดินบ่พรวน
บล้วนซุย
ไม่ร่วนซุย
ดินบ่ล้วนซุยมันก็ไปไม่รอดเราต้องรดน้ำแล้วก็พรวนดินให้มัน
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยตามสูตรที่ประธานให้มาน่ะ
อ่า
เนี่ย
อ่าอ่า
10 วันครับเริ่มเห็นผล
ค่ะ
อืม
15 วันยิ่งดูยิ่งภูมิใจ
เออ
<laughs>
พูดเสียงดัง
พูดได้ครับพูดได้แต่
<laughs>
พี่ดอนตอนนั้นมัน2 เดือนมันต้นเท่าไหร่เท่านิ้วชี้
2 เดือนไม่อยากคุยเลยอ่ะ
ความสูง
อายว่าสิได้ลงไล่กลุ่มไปหมู่บ้าน
เห็นของเพื่อนข้างบ้านนี่สวยกว่าเราอีก
ครับ
เนี่ยนะคะ เจ้าของสวนตัวจริงแล้วค่ะ ประสบการณ์ตรงนะคะ จากที่ตรงนี้ปลูกอ้อยเนาะอ้ายเนาะ
ครับครับ
เออ ปลูกอ้อยเนาะ แต่ก่อนพี่น้องขับรถผ่านหัวเราะยังไงนะ ฮ่าฮ่า บักแข้ง
เออ เป็นบ้าข้างนอก เราเริ่มอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่เราเริ่มก่อนเขามักจะมองแบบนี้แหละ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไปตำหนิเขานะ
จ้า
ต้องดูที่ว่า ไม่ต้องไปอะไรอ่ะเขาเรียก
เออ
ไม่ต้องไป
มองเสียงรอบด้านมากนะ
เออนั่นแหละ
ตอนนี้ถ้าใครถามเรา
เราเอาความตั้งใจเราเป็นหลัก
ถ้าเพื่อนถามเราในไลน์กลุ่มตอบได้ยัง
ไม่ว่าจะตอบมันเขาอยากไปสวนฮอดสวนครับ อยากไปบอกว่าวิธีการเฮ็ดแบบนี้แบบนี้เด้อถ้าจะปลูกอ่ะ
นี่ตอนแรกจนท้อเนาะพี่ถอนเนาะ
เมื่อตะทอดนะครับ
เนาะ
ไปสวนผมผมจะได้
อุ้ย
อีหลีครับ
เห็นไหมเห็นไหม
นะคะสวนนี้นะคะประสบการณ์ตรงพี่น้องขาถ้าผ่านมาทางนี้นะ บ้านโนนแดงนะมาเยี่ยมชมได้เลยค่ะที่นี่นะคะ พี่ดอนเจอตั้งแต่ปัญหาที่ว่าดินนะคะดินแข็งเนาะไอ้ายเนาะรากไม่เดินเนาะต้นชะงักเนาะ
เต็มหมด
อืม
มีทุกเรื่อง
นะคะ นี่ตัวปลูกใหม่ค่ะ
อยู่แปลงนี้ทั้งเพ
อยู่นี่หมดเลยปัญหาสารพัดนี่รวมอยู่นี่นะนะตอนนี้นะคะ ขึ้นต้นขึ้นลำขึ้นยอดแล้วค่ะนะคะ กิ่งก้านสะดุ้งพุ่งแล้วบอกว่าท่านรองเมื่อไหร่จะมาหาผม
ท่านลองมาทีเดียวปาปุ๋ยมาหนึ่งดอกจบเกมเลย
นะคะ อันนี้ชื่นชมค่ะชื่นชม ชื่นชมคนไม่แพ้ค่ะ ขอนิ้วโป้งคนไม่แพ้หน่อยค่ะ
เออ
นะคะ
เอาใจช่วย
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ